แพ้อีกแล้วครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งในวันเสาร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เริ่มเกมมาได้แค่ สอง นาทีก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จากนิโคลา มิเลนโควิชที่ได้โหม่งจากลูกเตะมุมเข้าไป ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกนอตติงแฮมฟอเรสต์ขึ้นนำไปก่อน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และในนาทีที่ สิบแปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากการยิงซ้ำเข้าไปในกรอบเขตโทษของลาสมุส ฮอยลุน และก็ได้เสมอกันไปในสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง จนจบเวลาในครึ่งแรกครับ ต่อมาในครึ่งหลังในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง จากจังหวะยิงไกลของมอร์แกนกิฟไว้ จากนั้นนาทีที่ ห้าสิบสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นำห่างออกไปเป็น สามหนึ่ง เมื่อคริสวูดได้ทำประตูโดยการโหม่ง ค่อยๆย้อยเสียบเสาไกลเข้าไปในประตูครับ ลูกนี้ทำให้ผู้รักษาประตูอ็องเดร โอนาน่าและกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้แต่มองครับ ในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ไล่ตามมาเป็น สองประตูต่อสามครับ จากจังหวะการยิงแบบซัดเน้นๆของบรูโน่ เฟอร์นันเดส ทำให้ลูกฟุตบอลพุ่งหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างงดงามเลยครับ และในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ครับ จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดท่าแพ้คาบ้านแบบพลิกความคาดหมายให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สองประตูต่อสามครับ ทำให้รูเบน อโมริน กุนซือคนใหม่ พาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่สองแล้วครับ และสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนไป จะไม่พูดถึงผู้รักษาประตูคนนี้ไม่ได้เลยครับ และเขาผู้นั้นก็คือ อ็องเดร โอนาน่า กับการเสียลูกประตูที่สองให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบง่ายๆและงงๆ โดยโอนาน่าได้ล้มตัวผิดทาง ทำให้ลูกยิงของมอร์แกนกิฟไว้เข้าประตูไปแบบงงๆ โดยแฟนบอลของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะคิดว่าบอลแฉลบทีมของฝั่งตัวเองเข้าไปนะครับ แต่พอมาดูจากภาพรีเพลย์ถึงกับต้องตกใจ เพราะลูกฟุตบอลนั้นไม่โดนใครเลยครับ และสภาพหลังจากที่ฟุตบอลเข้าไปแล้ว โอนาน่าถึงกับทำหน้าเหวอกันเลยทีเดียว และทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช็อกไปตามๆกันเลยครับ มอร์แกนกิฟไว้ซึ่งเจ้าตัวก็ได้พูดถึงจังหวะนี้ไว้ว่า ผมพูดตามตรงนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นประตูเลย ผมยิงลูกนั้นออกไป ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นประตูเลยนะ ผมก็คิดว่าเขาจะรับมันเอาไว้ด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวก่อน มันกลายเป็นประตูเฉยเลยครับ สำหรับอ็องเดร โอนาน่าถือว่าเป็นการผิดพลาดส่วนตัวเลยครับ แม้ว่าในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นได้แย่อยู่หลายตำแหน่งก็ตาม แต่ในการเสียลูกที่สองในเกมนี้ ถือว่าเป็นการทำให้เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนไปจริงๆเลยครับ และยิ่งพอถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลัง ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ลูกตั้งเตะเกือบถึงครึ่งสนาม และเป็นโอนาน่าที่เป็นคนทำหน้าที่เตะขึ้นไป เพื่อที่จะบุกขึ้นไปยังฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่เขาดันไปวางลูกฟุตบอลไม่ตรงกับจุดที่ให้ตั้งเตะ ทำให้ผู้ตัดสินต้องสั่งให้เขาย้ายลูกฟุตบอลไปตั้งให้ถูกกับจุดที่ให้ตั้งเตะ แต่เขาก็ยังไม่ทำตาม และได้ทำการย้ายลูกฟุตบอลไปไปมาๆทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ไปอีกครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ครับ และทำไปทำไม งานนี้บอกได้เลยว่าคอนเทนต์ต้องเข้าให้เขาอีกแล้วครับ สุดท้ายนี้หวังว่าในนัดต่อไปและอนาคตในวันข้างหน้า รูเบน อโมริม กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการปรับเปลี่ยนแก้ไขและวางแผนแนวทางการเล่นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีขึ้นไปมากกว่านี้ และจะไม่ทำให้แฟนบอลของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผิดหวังกันอีกนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ